สวัสดีค่ะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้นะคะ จะพาทุกคนมาทำเมนูขนมนะคะ เปลี่ยนเมนูมั่งนะคะ วันนี้นะคะ อ่าเป็นเมนูขนมอ่า เป็นเค้กกล้วยหอมนั่นแหละจ้ะทุกคนนะคะทำกินง่ายๆแบบบ้านๆนั่นแหละจ้ะนะจ๊ะ อ่าวัตถุดิบนะคะ วันนี้ที่เหินฟ้าอินดี้ได้เตรียมมานะจ๊ะทุกคนก็หลักๆเลยนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นแป้งขนมเค้กนะคะ ทุกคนนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้จ้ะนะจ๊ะแล้วก็ผงฟูค่ะทุกคนนะคะขนมเค้กก็ต้องมีส่วนผสมนะคะเป็นผงฟูด้วยนะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาจ้ะทุกคนนะคะ เค้กกล้วยหอมนะคะ หลักๆเลยก็มีกล้วยหอมเนาะทุกคนนะคะ ถ้าทำเค้กกล้วยหอมนะคะ อยากให้อร่อยนะคะ กล้วยหอมของเราต้องออกงอมนิดหนึ่งนะจ๊ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ เหินฟ้าอินดี้ใช้เป็นกล้วยหอมนะคะสามลูกนะคะ จะออกจะงอมนิดนึงค่ะทุกคนนะคะ มันจะได้อร่อยนะคะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะขนมเค้กนี้เหินฟ้าอินดี้ใช้เป็นไข่ไก่จ้ะทุกคนนะคะสามฟองนะคะ ส่วนน้ำตาลนะคะ เหินฟ้าอินดี้จะใช้เป็นน้ำตาลอ้อยค่ะนะคะ เพราะว่าทำเค้กกล้วยหอมต้องใช้เป็นน้ำตาลอ้อยถึงจะอร่อยนะจ๊ะค่ะนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรานำแป้งนะคะ แป้งเค้กนะคะ มาร่อนก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ มาร่อนก่อนนะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำเค้กกล้วยหอมนะคะ กับเหินฟ้าอินดี้ได้เลยจ้ะเชิญค่ะ รับชมพร้อมกันเลยค่ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะ นำนะคะ แป้งเค้กนะคะ มาร่อนก่อนค่ะ ทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ ให้เรานะคะใส่ส่วนผสมลงไปนะคะ เป็นผงฟูจากทุกคนนะคะ ใส่ลงไปในแป้งเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะเบกกิ้งโซดานะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็ ร่อนแป้งเลยจ้ะทุกคนนะคะ ใส่ส่วนผสมนะคะ ใส่ผงฟูนะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็ร่อนแป้งนะคะ ลงไปรวมกันเลยนะจ๊ะ สูตรเหินฟ้าอินดี้อาจจะทำไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ก็คือทำกินง่ายๆแบบบ้านๆนั่นแหละจ้ะทุกคนนะคะ ไม่ได้หรูหราไม่ได้ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากอะไรจ้ะนะคะ ก็ทำกินง่ายๆนั่นแหละค่ะนะคะ ก็อร่อยดีค่ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากที่เรานะคะร่อนแป้งนะคะ แป้งเค้กนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน ค่ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะมาหั่นกล้วยจ้ะทุกคนนะคะ กล้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ หั่นเผื่อไว้ ตกแต่งหน้าด้วยนะคะ หน้าของเค้กกล้วยหอมด้วยจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ อันนี้ไว้ตกแต่งนะคะ หน้าเค้กกล้วยหอมด้วยนะคะ จะได้สวยงามค่ะนะคะ เหินฟ้าก็จะยีนะคะ ทุกคนนะคะ นะคะยีหยาบๆนะคะนะคะ แต่บางคนขี้ถ้าขี้เกียจยีนะคะ เอาไปปั่นกับเครื่องปั่นทุกคนนะคะ
ค่ะนะคะได้นะจ๊ะ
หลังจากที่เหินฟ้าอินดี้นะคะ ได้ยีกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กล้วยหอมนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะบีบมะนาวลงไปค่ะนะคะ เพราะว่าเพื่อว่ากล้วยนะคะ มันจะได้ไม่ไม่ดำจ้ะทุกคนนะคะ บีบมะนาวลงไปนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่เกลือนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ค่ะนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะทุกคนนะคะ ตามด้วยนะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลอ้อยนะคะ ทุกคนลงไปคลุกเคล้านะคะ ค่ะนะคะ จากนั้นนะคะทุกคนนะคะ ตอกไข่ลงไปนะคะ สามฟองนะคะ ค่ะนะคะ เหินฟ้าอินดี้ใช้ไข่สามฟองจากทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปจ้ะทุกคนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ น้ำมันพืชนี้ของเหินฟ้าอินดี้ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็
แต่จะไม่แนะนำ
คนนะคะ ทุกคนนะคะ คนส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาแป้งนะคะ แป้งที่เรา ที่ ที่เราพักไว้อะนะคะ เดี๋ยวมาใส่นะคะ ทุกคนนะคะ มาค่อยๆตะล่อมนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่แป้งนะคะ
ค่ะไป
ทุกคนนะคะ เราก็ค่อยๆใส่นะคะ ค่อยๆใส่แป้งนะคะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมไปเรื่อยๆนะคะ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันนั่นแหละจ้ะนะจ๊ะ ค่อยๆตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆนะคะ ตะล่อมไปเรื่อยๆนะคะ ต้องใจเย็นๆค่ะนะคะ จ้ะทุกคนนะคะ ก็เหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็ได้ตะล่อมนะคะตะล่อม แป้งนะคะ ระหว่างแป้งวัตถุดิบของเรานะคะ เข้ากันหมดแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวต่อไปนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะมาทำการ เดี๋ยวเราจะใส่หม้อแรงดันนะคะ ทำอบทำเป็นขนมเค้กกล้วยหอมกันเลยจ้านะคะทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนนะคะ ให้เราเตรียมนะคะ กระดาษมันนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ เราจะไปรองนะคะ ตัดให้พอดีกับก้นหม้อนะจ๊ะทุกคนนะคะก้นหม้ออัดแรงดันของเรานะคะ ประมาณนี้ค่ะกลมๆประมาณนี้ค่ะนะคะ อ่าเพราะว่าทำไมถึงต้องใส่กระดาษมันนะคะ มันจะได้ไม่ติดก้นหม้อค่ะ ทุกคนนะคะ เวลาเราเอ่อเอาเค้กกล้วยหอมออกมานะคะ มันจะไม่ติดก้นหม้อนะคะอินดี้ก็จะวางนะคะ
นะคะ
ทุกคนนะคะ วางกระดาษนะคะ กระดาษมันนะคะ รองก้นหม้อแรงดันไปก่อนนะจ๊ะทุกคนนะคะ รองอย่างนี้นะจ๊ะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็จะเทนะคะอ่า เค้กกล้วยหอมของเราลงไปนะคะ ทุกคนนะคะ หลังจากที่เราใส่เค้กนะคะ เค้กกล้วยหอมลงไปในนี้แล้วนะจ๊ะทุกคนนะคะ ในส่วนผสมที่เราเข้าไปในหม้อแรงดันไฟฟ้านี่แล้วใช่ไหมคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันนะจ๊ะ ส่วนไฟดีก็จะใช้กล้วยนะคะนี่ค่ะนะคะ กล้วยที่กล้วยหอมที่เราหั่นไว้นั่นแหละจ้ะทุกคนนะคะ วางลงไปค่ะนะคะ จัดแต่งหน้าให้สวยงามจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปิดฝาหม้อกันค่ะทุกคนหลังจากที่เราตกแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทุกคนนะคะเหินฟ้าอินดี้นะคะ
นะคะคะ
ก็จะมาปิดฝาหม้อจ้ะทุกคนนะคะ เตรียมอบนะคะ อบเค้กกล้วยหอมกันด้วยหม้อแรงดันไฟฟ้าจ้ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ ค่ะนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็อ่า จะตั้งเวลาไว้จ้ะทุกคนนะคะที่นะคะ ตั้งเวลาไว้ที่สิบนาทีจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะมาเลยค่ะนะคะเอ่อก็หลักๆอย่างที่เหินฟ้าอินดี้บอกค่ะนะคะ ก็พอเราปิดฝาหม้อเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมปิดลมจ้ะทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะนะคะเอ่อกลมๆตรงนี้ให้ตรงกับจุดขาวๆข้างล่างนะคะ ปิดแรงดันไว้นะจ๊ะทุกคนเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ย ตรงที่มือเหินเหินฟ้าอินดี้ชี้นะคะนะคะ ให้ตรงกับข้างล่างจุดขาวๆเห็นไหมคะเนี่ยขาวๆตรงนี้นะคะค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาตั้งเวลาจ้ะทุกคนนะคะ อ่านะคะ มาดูวิธีการตั้งเวลากับเหินฟ้าอินดี้เลยจ้ะทุกคนนะคะ เราหมุนมาสุดเลยนะจ๊ะทุกคนนะคะ แล้วก็หมุนกลับมานะคะ เอาที่สิบนาทีค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะนะคะเอาสิบนาทีพอนะคะขนมเค้กนะคะ ค่ะนะคะนี่ค่ะนะคะ ตั้งเวลาไว้ที่สิบนาทีจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวสิบนาทีเรามาเจอกันนะคะ
คนนะจ๊ะ
หลังจากที่เหินฟ้าอินดี้นะคะ ได้อ่า ตั้งเวลาไว้นะคะทำเค้กกล้วยหอมด้วยหม้อแรงดันไฟฟ้านะคะ ตั้งเวลาไว้ที่สิบนาทีนะคะ ครบเวลาแล้วจ้ะนะจ๊ะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะมาเปิดนะคะ พร้อมกับทุกคนเลยนะคะ ว้าวเนี่ยค่ะนะคะ เค้กกล้วยหอมนะคะร้อนๆระอุระอุเลยจ้ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ อร่อยอร่อยจ้ะนะจ๊ะ น่ากินไหมจ๊ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ ร้อนๆระอุระอุเลยค่ะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้จะขออ่าเอามาเทออกข้างนอกนะคะนะคะจากหม้อแรงดันนะคะเดี๋ยวเรามาชมแล้วก็มาชิมพร้อมกันเลยจ้ะทุกคนนะคะเนี่ยจ้ะนะจ๊ะสวยๆอร่อยอร่อยเลยจ้ะนะคะฟูๆนะคะเพื่อนนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็จะเทนะคะอ่าเทขนมเค้กออกมาเลยนะจ๊ะเค้กกล้วยหอมจ้ะนะจ๊ะ อันนี้ก้นมันนะจ๊ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะ เอ่อเอาข้างหน้าให้ดูนะคะโอ้ร้อนจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนนะคะเค้กกล้วยหอมนะคะฝีมือเหินฟ้าอินดี้จะอร่อยอร่อยจ้ะนะคะ ดึงดึงดึงเลยจ้ะทุกคนนะคะฟูสวยอร่อยมากๆเลยจ้ะนะจ๊ะ นี่ค่ะนะคะอร่อยอร่อยด้วยกันแล้วก็เหินฟ้าอินดี้เลยจ้ะทุกคนนะคะ คนนะคะเหินฟ้าอินดี้นะคะก็ได้เอาเค้กกล้วยหอมนะคะออกจากหม้อแรงดันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนนะคะมาจะมากินกับเหินฟ้าอินดี้นะคะกำลังร้อนๆเลยนะจ๊ะถ้าจะให้อร่อยนะคะเค้กกล้วยหอมเราแช่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคนนะคะแช่ตู้เย็นไว้รับประทานได้อีกหลายวันนะคะไว้กินกับกาแฟนะคะหรือว่ากินเป็นอาหารว่างก็ได้ค่ะทุกคนนะคะอร่อยอร่อยจ้ะนะจ๊ะนุ่มมากๆเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะดึงดึงดึงเลยเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้นะคะจะหั่นนะคะ อ่าตอนนี้มันยังร้อนอยู่ค่ะทุกคนนะคะถ้าเป็นไปได้นี่ให้เราพักให้มันเย็นก่อนนะคะ แล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้กินอร่อยอร่อย